ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่วะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่สนุกดี
อืม
จับโยนจับโยน โอเค
ไอ้เหี้ยมีอะไรแปลกๆต้องโดนเข้าหลังร้านตายก่อนถึงจะรู้ เหี้ยวะ
มา
เดี๋ยว
หยิบเลยไม่ได้เลย เดี๋ยวลงทำหน้าที่เดิมแล้วกัน
ทำไมดังกิ้ง ไอ้เหี้ยเป่าเอาไอ้เหี้ยปลายไป ลอยหน่อยเดี๋ยว
โอเคสักสี่ลูกแล้วกัน
ผักต้องมีธรรมดาหนึ่งอ่ะเดี๋ยว
ผักมีอีกเอาผักมาเติมไปหนึ่ง
ธรรมดา ธรรมดาไป
โอเคผักมาเติมละ โอเคพร้อมแล้วทุกคน ลูกค้ามาแล้วเขาต้องการ
ไอ้ออกมาถ้าเกิดไอ้เนื้อไก่นี่
บล็อกซี่สามขวด
เดินหนีไปหลังร้าน
อันนี้ก็อะไร
บล็อกซี่สามขวดแล้วก็ไก่กับไก่ผักกาด หนึ่ง
มันจะมีแบบคนแบบกินวีแกนแบบว่ากินแต่ผักอย่างเดียวอะ
ไม่รู้ดิ
โปเตโต้แบบผักอะ เออ
โอเค
กินได้แต่แม่งกินแบบวีแกนนะลุง
วีแกน
นี่ลงนี่ลงลงได้ไปด้านหน้าด้านหน้าไก่ผักด้านหลังเนื้ออย่างเดียว
โอเค เขาต้องการ บอกโคล่าแล้วก็ไก่อย่างเดียวแล้วก็ไก่อย่างเดียวสองนะแล้วก็ไก่ผักหนึ่ง
ดูอยู่ดีๆไม่กูแหลกว่ะ
ไก่ผักอีกไก่ผักอีกหนึ่งอันแล้วก็ไก่ธรรมดาหนึ่ง
มึงเอาด้านหลังร้านก็ได้ไอ้เหี้ย
กำลังอยู่พยายามอยู่
ไปตอกแล้วเอาไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาเสียฟรีอันหนึ่ง โอเค
คือกูตายแต่แตกเลยตายแต่ตอน
ไป
แม่งไม่ดู
นี้โอ้เหี้ยเลย
แม่งไม่ดูหลังละเอาไปนะ
อะไรวนอะไรกันเนี่ย โอเค
เสียชิ้นเสียไปตั้งชิ้นหนึ่งแล้วลง นั่นแล้วน้ำขึ้นใครน่ะไอ้เหี้ย
ช่วยกู
ไม่รู้
ให้โจร <laughs> ตรงโจร
โอเค
ไม่ไม่ตัวกูยังไม่โหดเลยเดี๋ยว ไหนเดี๋ยวตัวกูจะโหดไหมเนี่ยเจอดอกปิงแค่ตัวเอง
โอเค
โอ้ยเหี้ย
ตั้งเลย ไปนะไม่มีใครจ้องข้างนอกร้านเนาะ โอเคไปไปไป นี่โอเค โอเคเสียงเรียบร้อย
ก็สงสัยห้องน้ำห้องน้ำเดี๋ยวสงสัยแป๊บนึง
โอ้โอ ลุงเจอไอ้ไอ้ตัวขาวเกาะตะกี้นี่
ใช่คุยแล้ว
มันภาพหลอนตรงภาพ
บ็อกซี่โคล่า บ็อกซี่โคล่าหนึ่งและ
ไก่สอง
ไก่สองแล้วก็ไก่ผักกาดหนึ่ง
ไก่ผักกาด
โอเควิธีเสิร์ฟแบบเสิร์ฟแบบบลูทูธนะ
จะแปลก
โอเค
แบบทำแบบนี้ไว้เป็นแบบไอ้เบสไว้ก่อนอะกับไอ
ประตูหลังร้านปิดเอง
ไอ้ อืม
ประตูหลัง
เอาแบบปกติปกติแรกอะ
อ๋อโอเค
นี่ต้องการอะไร ผักสาม อีกหนึ่งชิ้นในคอร์ส
ก็ขอมาเติมในร้านก่อน แล้วก็ไก่ผักกาดไก่กับผักกาดหนึ่ง
ทำไปแล้วทำไปแล้ว
โอเค
เอาไก่เป็นเบสอะ
ตอนนี้น่าจะได้อยู่นะ
ไอ้ไฟพริบเนี่ย
ไปคอร์สโอเคสามชิ้นละต่อไปก็อันนี้อะไรก็ได้เฮีย ไปเจียกไปโง่
ไอ้
ไปคอร์สทำผักดิผักผักผัก
หน้ามันอยู่จังวะ
ปักใช่ป่ะ หลบหลบหลบ
ทำทำไก่ผักไปเนิ่นๆก่อน ทำไก่ผักเนิ่นๆสักสอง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 สามชิ้น
เฮ้ยเธอลุกมาอีกแล้ว บอกโคล่าหนึ่ง ที่เหลือไก่ไก่ไก่เพียวหนึ่ง
เอาผักให้แม่งดิเหี้ยเอาไปตัวผักบนนั้นให้แม่งดิ
แล้วก็ผักกับไก่สองอันแล้วก็ไก่อันหนึ่งหนึ่ง
เออกูแหละ
ตัวเองมาซื้อด้วยวะแปลก
ว้าว
ไก่กี่ชิ้น
ๆไก่ธรรมดาหนึ่งอัน
ชิ้นเดียว
แล้วก็ไก่ผักอีกอันหนึ่ง
ไก่ประดาเนี่ยเอา เอาวับเลยวะเลย อันนี้ไก่ผักนั่นน่ะที่มึงส่งให้น่ะอ้าว
โอเคไปเลยไปเลย
มันก็ต้องการสองไง
อ๋อโอเคเกือบเลยเกือบตุย <laughs> ตุยแต่ตาแรกเลย
มันต้องการบรอกโคล่าสามแล้วก็ไก่ธรรมดาหนึ่ง
โซเป็นนุ๊บโซโซเป็นนุ๊บดีนี่
ไก่ธรรมดาใช่ไหม
นี่วิธีเสิร์ฟโอเคครบ
อันนี้ไก่ไก่ธรรมดา
โอเคพอละเอาต่อไปก็ผักรวม
ผักใช่ไหมเดี๋ยวมา
อือฮึ
เทียบทับเหล็กเลยอะ
โอเคจบวัน
เชในสองอะไร <laughs> คืองานเข้าอ่ะ
เอาอะไรเพื่อนนายสองเลยนะครับผมวันนี้เรามีทาโก้ค้างคืนอยู่กี่ชิ้นนะเพื่อน
สี่
เรามีทาโก้ค้างคืนอยู่ประมาณสามชิ้นนะครับผมตอนนี้
เยี่ยมไปเลยลูกค้าชอบ
ไม่สี่ชิ้น
ไอ้เจ๊คอยแม่งเต้นอีกแล้ว เต้นอะไรเนี่ย
มีมีท่าเต้นอื่นนะแต่ว่าแม่งโดนลบอะบางบางท่าเต้นมันโดนนี่แต่ว่า มันสุ่มนี่อะไรวะ
สุ่มลบอ่ะ
เซ็กซี่ เอาไม่มีท่าหนึ่งกูเห็นอยู่อะแม่งเป็นท่าโดนตอกไอ้คนเชียเลย
กำ
ก็ให้เดี๋ยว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 
เอาละทุกคนเตรียมพร้อมเลยเดี๋ยวกูหยิบมะเขือเทศ
มันผ่านมาสองวันแล้วไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนลบเลย
อืมดีเลย
มันบางท่ามันขึ้นเรื่อยๆแต่แบบแม่งมันลงไม่ทันหรอกเลยเชื่อกู ของกูเสียดายท่าซีโร่ทูนี่
ซีโร่ทูใช่
รอไปก่อน โอเคมา โฟกัสโฟกัส
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง ผักกาดก็เหลือเฟือแล้วใช่ไหมสิบทับสิบป่ะ
อืม
ไก่เหลือ
เก้า
ไก่ไก่เนี่ย
หกทับสิบ
ทำไมแม่งคุยแล้วทำอะไรพังๆไม่ได้วะเนี่ย
เพื่อทำได้มันก็คงจีแล้ว
โอ้โหรอนาน cutscene <coughs>
เอ้ยกูว่าสงสัยวิ่งไปหลังร้านใช่ไหมวิ่งเข้าห้องน้ำปะ แบบตอนห้องน้ำอะไรปะ
ไม่รู้อ่ะ
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็ ไงไม่ใช่เลย
ต้องการอะไรฮะต้องการรวมหนึ่งไอคอร์สรวมหนึ่ง
ไอ้โปเต้มาซื้อป่ะ
รวมหนึ่ง รวมหมดเลยเหรอ
รวมหมด
แป๊บนึงนะ โปเต้แม่งกินผักด้วยวะเอาเรื่องวะ
ปกติกินผักเลยเหรอ
ไม่รู้
ปกติ
โอเคโยนบริโต้ให้โคตรเฟี้ยว
ปกติไม่ ไม่อ้วน
เรียบร้อย
ปกติมัน
อันนี้เอา potato ใส่ potato ใส่
มันต้องใส่เหรอโอเคโอเค
อ่า potato ใส่ ไก่ไก่สองรวมมิตรหนึ่ง
ไก่สองตัวปิด
จัดไป
เออ
กูแหละ
นี่แหละ
อะไรนะ ผักใช่ป่ะ
รวมมิตรหนึ่ง
โรมิดเหรอ
ตรงนี้แล้วกัน
ผัก
โอเค
มันโตเดี๋ยว
มาการบ็อกซี่โคล่า สงสัยต้องเปลี่ยนจริงๆแล้วหรอเอ่อเปลี่ยนแอนิเมชันนั่นแหละ โอเคเรียบร้อย
ไม่ใช่แม่งดูแหลกตัวลุงอะแม่งเดินสู้แหลกมาก
ใช่จริงๆยังไม่แหลกดีนะแค่เดินแหลกอะ
ไอ้ไอ้แม่งวับไอ้เดี๋ยว
ก็ เดี๋ยวกูทำไว้เพื่อ
สัญญาด้วยดี
เดี๋ยวกูทำไว้เผื่อเผื่อก็ได้
โอเค เดี๋ยวกูฟอดทางไอ้แบงค์ใจเขาเอง
อันนี้หลังร้านไม่โคตรเสียแล้วกลางคืนเนี่ยเสียเลย
ใช่
เสียวจะตายใครแม่ง
ไอ้ไอ้กูออกไปอยู่
ใครแม่ง ใครแม่งตั้งค่าก็ไม่รู้อะอะไรอันนี้ต้องการ เวกเจอร์หนึ่ง
มีคนดูเราแถวสองสองแถว
เลคเจอร์อีก เลคเจอร์สองโตมิไก่ tomato อีกหนึ่ง
โอเคปะโคล่าส่งไปแล้ว
ไก่โทเมโต้ ไก่โทเมโต้อะ
แล้วก็บล็อกแล้วก็ไก่หนึ่งตัว
ไอ้มาวาร์ปวันดีวาร์ปเฮียไอ้ใครได้ไอ้ไอ้ไม่อาจจะได้หรือลงมาไม่ได้
โอ้วาร์ปเหมือนกันนะ
เพราะว่าไอ้ ต้องมีคนไปอ่านแบบเป็นคนจำอะจำดี
บล็อกซี่โคล่าสามแล้วก็ เฮ้ย
ๆเอาอะไรบ้างเนี่ย
มากูดูให้ดีกว่าบล็อก
โทเมโต้เอา
ไก่ tomato
บล็อกสามไก่ไก่
ไก่ tomato
tomato หนึ่ง
ไก่โทเมโต้หนึ่งโอเค
โอเคเสร็จ
แล้วไก่โทเมโต้นั่นแหละ
โอเค
ไอ้ไฟกับพี่วางมาแล้วอ่ะ จำไอ้ไทยได้ถ่ายด้วย
มาแล้วไหนดูซิบล็อกหนึ่งไก่เลกเตอร์หนึ่งไก่สอง
ถ่ายถ่ายไว้
ไก่สองเลกเตอร์หนึ่ง
ไอ้สองเป็นหนึ่งใช่ปะ
ไม่พอ ออเดอร์แบบบลูทูธ
เลกเตอร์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 ไอสัตว์
ผักกาดผักกาด
เออไอ้ยี่กูชื่อใส่ ใครได้ช่วยจำจำจำออเดอร์ที่นี่ไว้ไม่ต้องสองรอบอะ
กูจำอยู่กูจำอยู่แล้วก็ไก่ธรรมดาสอง
ไก่ ไก่มาสองก็ว่าไก่ธรรมดาอยู่เนี่ยเอา
อยู่หลังมึงอะ
โอเค
สองรอบบางรอบทำไว้ดูทำดูทำ
ไก่สอง
แล้วก็ไก่ผักกาดหนึ่งแล้วก็บ็อกซี่โคล่าหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคบ็อกซี่โคล่าหนึ่งเลย แล้วก็ไก่ธรรมดาสองนะแล้วก็ไก่กับผักกาดหนึ่ง
ไก่ไก่อะไร ไก่ผักกาดเพื่อนไก่ เอาผักกาดเออ ส่งออเดอร์ส่งออเดอร์ออเดอร์เก่าออเดอร์เก่า
โอเค
เรียบร้อย
ไม่มันมองหน้ากูวะ
โอ้นี่มีแผ่นกระดาษแผ่นกระดาษค้างคืนหนึ่งอีกสองวันด้วยแฮะ
โคตรเฟี้ยว
เอาไก่ใช่ไหม
อันนี้เอาไก่โตเมโต้ก่อนดีกว่า
อ่าบ็อกซี่โคล่าสองแล้วก็ไก่สวิตหนึ่ง ไก่ธรรมดาหนึ่ง
อันนี้คือไก่เซเว่นวะ
อะไร ชาวมาไก่ธรรมไก่รสหนึ่ง
ไก่ไก่ล้วนไก่ล้วน
ให้มันไม่ต้องขาดก็ได้นะ โอเค
ต้องไอ้ไก่ไปเปลี่ยนละ
โอเคจำหมดเลยตะกี้นี่
เฮ้ยไฟเฮ้ยเนื้อดิเนื้อดิไม่ต้องแล้วแล้ว
มาหลังร้านมาหลังร้านมาหลังร้าน ไหนวะ
นะ ห้องน้ำปะ
ไฟอยู่พี่ปะ
ซ่อมไฟเลยซ่อมไฟเลย
ไง ยิงเลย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  ใช่ยิงด้วยต้องออกมามันดูมันปิดไปแบงค์
โอเคมันจะมีผีมา
ยิงเลยเฮ้ยยิงยิงยิง
ฮะ
ดูดู
แล้วก็ปิดประตูเอง
ไก่ตัว
ไอ้ตู้ดำยังไงแบงค์
ไก่โตเมโต้หนึ่งบ็อกโซ่หนึ่ง
ไอ้โทเมโต้เดี๋ยวโทเมโต้ใส่ไป
ได้
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว โอเค ที่ร้านบริโต้เรานี่เหมือนจะเจริญขึ้นนะ
นี่ดิไอ้คอสเอาเอารวมหนึ่งดิ
รวมไหนรวมหนึ่งอ่ะเลยป่ะ
รวมหนึ่ง รวมหนึ่งรวมหนึ่ง
ลูกค้ามา ไอ้แบง
อันนี้ต้องการไก่ไก่หนึ่ง
ไก่
นี่รวมหมดนะ
บล็อกสอง
ไก่รสหนึ่ง แล้วก็บ็อกซี่สอง
นี่ นี่รวมหมด รวมหมดเลย
เออใช่แล้วเอาตรงนี้
ไก่รวมหนึ่ง
ไก่ล้วนหนึ่ง
ก็ไม่มีอะไรแปลกๆก็ไปไปไปทางร้านเลยนะ ไม่มีอะไรแปลกๆไปทางร้านทีเลย
เช็คไก่ก่อนเลยถ้ามันขยับแล้วก็นะ
อะไรวะ
อุ้ย
อะไร
แบบว่า
โอเคโอเค
อุ้ยเหี้ยหลอนทับหลอน
ตอบลง
อ้าวเชียร์กูเห็นภาพหลอน กูเห็นไอ้คอสกระโดด
มันต้องเห็น คนนี่แบบเหี้ยเลยไม่เหมือนแบบโดนแบบคนแรกนะคนสองไม่ไม่โดนนี่
โอเคบล็อกซี่โคล่า อ่าหนึ่งแล้วก็ไก่เพียวหนึ่งแล้วก็ไก่กับมะเขือเทศหนึ่ง
ไก่เหรอ
ไก่เพียวหนึ่งไก่เพียวหนึ่ง ไก่เพียวหนึ่งไก่เพียวหนึ่ง
เทศหนึ่ง
ไก่เบอร์ที่มีป่ะ
ไก่ธรรมดาปะ
อันเดียวอันเดียวอันเดียว ไก่เพียวหนึ่งไก่เพียวหนึ่ง แล้วใครทิ้งไก่ตรงนี้วะเนี่ย
มันเป็นมันเป็นผักมันเป็นผักลุง
ไก่
ผักเหรอ
ผักผักผัก
อ๋อโอเค
ไปพี่มีตัวอะไรมาปะหรือมีเนื้ออะไรดิ
อ่ะอันอันนั้นผักลุงอันนี้ผักรวมนะอยากให้ผิดนะเฮียอันนี้ผักรวมนะ
ไอ้กูว่ากันแบงค์จับเลยแล้วกัน ไอ้เคียแบงค์มาว่ะ
อ่าไอ้เฮียกูแม่งเบาหวานเด็กเลย
โอเคพอแล้วพอแล้วแล้วก็ต่อไปไก่ล้วนหนึ่ง
ไก่รสหนึ่ง
ไก่รสวะ
ไก่รสหนึ่งไม่มี
ไก่รสก็ได้
เป็นเดี๋ยวกูเอาผักกาดกับอันนี้มาเติมหลังร้านก่อน แอนิเมชันไม่ได้
ทำก่อนดูก่อนแล้วกัน
แอนิเมชันไม่ได้เปลี่ยนอะเซ็งว่ะ
เฮ้ยไหนสองไหนสองชนะแล้วว่ะ
เอ้ย ได้ไงวะ
เอาวะในสาม
ไหนสามโอเคตั้งตั้ง
คือ ไอ้ห้าห้าคืน
ตั้ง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 ไฟก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวไปนะขอไปดูก่อนว่ามีอะไรมา
โอ้ อีคอร์ส
อะไร
พริกแตงกวา
เหี้ยพี่โก้
ลุง
ลุงผมว่าทำผมว่าทำไม่ได้ดีกว่าลุงอย่าทำแบบทำไม่ได้ดีกว่าไม่ไม่ไหววะ
ลุง
เยอะเกินไอ้เหี้ย
ลุงดูลุง
โห
กูทำ
เฟรนช์ฟรายกับแตงกวา
อย่าทำแบบทำไปหรอกเพราะมันโดนนั่นทอน
เดี๋ยวนะข้างหลังนี่มีอันนี้ไงอ๋อเฟรนช์ฟรายชีส
เมื่อกี้เมื่อกี้มันบอกอะไรเมื่อกี้มันบอกอะไรอ่ะเมื่อกี้มันบอกอะไร
ลุกอัพแอนด์ออเดอร์เดี๋ยวจะช่วยจะ stop not look up do not look up
ห้ามมองบนเหรอ
อย่ามอง
ห้ามมองบนเหรอ
แล้วเขาว่าไงวะ
You know where okay we do this now I I got you do it now the world that not the ห้ามมองบนหมายความว่าไง
ไม่เข้าใจวะ
กูเอาแตงกวามารอก่อนเลย
อันนี้ต้องการ pickle cheese ไก่ pickle cheese
จริงเหรอ อ๋อ ไอ้แบงค์มันมีให้หลบด้วยแบงค์ที่ดาวอ่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อ pickle
ไม่ได้หลบลงใต้โต๊ะเลย
ต้องการไก่ pickle cheese
แบงค์มันมีให้หลบใต้โต๊ะด้วยเวย
หรือ ฮะตัวเหรอ
ให้หลบใต้โต๊ะลงกดดิลงกดโต๊ะใช่ป่ะมึงลงที่ดาวอ่ะ
ขอโทษครับคุณลูกค้าครับพอดีร้านนี้เพิ่งได้วัตถุดิบอันใหม่มากูไม่รู้เฮียอะไรเลย แต่ว่าไอ้คอร์สมันจบไงวะ
ไอคอส กด E
โอตุไพ
จบไงวะไอ้คอร์สอีอ่ะ
แล้วก็กดเลเนี่ยนะวะกดเข้ากดไปนี่วะเนี่ยนะให้ปิดตาไว้แล้วพอเปิดตาปุ๊บก็ขึ้นไปเลยแค่นั้นแหละ
เพื่อนะเอาแผ่นพวกชีส
อันนี้ต้องการโอ้โห
รอไฟ
อ่า
ไป
อ่าไอ้คอสเตรียม อ่า
เตรียมหลบ
ไก่ อ่ากะหล่ำ อ่า tomato แล้วก็ pickle
แป๊บนึงกูกดผิดไปนึง
คุย อ่ากูเตรียมก็ได้เฮียลงมาดิลงมาดิ
เดี๋ยวกูหยิบพวกแตงกวาแตงเฮียที่มันตั้งนี่อยู่
ไก่อะไรนะไม่ไม่สายไม่บอกกูเลยไอ้เฮีย
คือกูถ่ายภาพอะไรไหม
ไก่ tomato pickle lettuce โอเคแป๊บนึง
หลบไปก่อนแล้วกันนะ
เพื่อนครับจุดก่อนครับไปทำอาหารก่อนไอ้เหี้ย
นะโอเค
โบราณ
เก็บของมาเติม
แล้วก็มีอะไรอีกอ่าไก่
บ็อกซี่โคล่า
pickle ชีสเป็นปลาย
เออแล้วมันมี เดี๋ยวเขาว่าไงอะ มันมี coffee มี iron เหรอ
ไก่
iron
pickle
เตอร์ชีสลาย
อะไรกัน
โอ้ยเต็ม
ชีส
ที่เขียนปะ
ชีส ชีสปลาย นี่มันแหลกวะ
ไฟเขียน
เฮ้ย
ยิ้มมึงไหนวะ
หยิบมาเดียวไฟไฟ ไก่ใส่ยังไก่ยังไม่ใส่
กู
ไก่
ไอ้
ชอบอ่ะดู
ใส่แล้วใส่แล้ว
ตรงเออไป ดีเว้ยมีมีอย่างเว้ย เนื้อดินได้ไปแต่หลังร้านถ้าเกิดว่ามันไปที่นี่ปะ
ใช่
แล้วก็ไก่อ่าอ่ากะหล่ำไก่กะหล่ำชีสไฟ
ก็มาเติมกันเลยของนะ โอ้ยเดี๋ยวนะ แก้กำลังชีดไฟ
ไก่กะหล่ำ ไก่กะหล่ำชีสโอ้ยเฮียกูกระกระตุกรัวๆเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุก
โอเค สู้ๆไป ไปเลยนะเดี๋ยวจะดูก่อนว่าของต้องการเติมอะไรไหม
ไม่มีตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
ไปไป
ไอ้
ตอนนี้
ไปไปไป
อยู่
ต้องการไก่ อ่าโอ้ยเฮีย
ไอซ์กาแฟ สามกาแฟสามเลย
ไอซ์คอฟฟี่
กาแฟ
โอเคกูหยิบแล้วหนึ่ง อีกอันหนึ่ง
มีไก่
แล้วก็ไก่เฟรนช์ฟราย
ไก่ ไก่กะหล่ำไก่กะหล่ำไฟ
ไก่กะหล่ำใช่ปะ
ใช่
กะหล่ำแล้วก็ฟลาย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 นี่แหละใส่ไฟเออ
เฮ้ย
แบงค์ไอ้ทำสูตรไปนี่ได้ปะมึงอ่านมึงอ่านมึงทำสูตรแต่ว่ากูทำอันนี้ให้เปลี่ยนให้ไปนึง
นะ โอ้เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่เป็นไร
กูไปท
ไฟดับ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 
ใช่เหรอ
ใช่แค่ไฟดับโอเคไปหลังร้านเลย
อ้าวแตกละ
เชี่ยเอ้ย
ำเอ้า
แตกเลย
อืม
มันต้องกด spacebar มันต้องกด spacebar
แต่ครับ You open your eye and underneath the table keep them closed until light go back on เนี่ยอ๋อ
มันต้องกด กดไม่ทัน
ลุง
เรียกว่าแตก